iPhone 15 จะเปลี่ยนโลก เทรนด์การใช้สมาร์ทโฟนทั้งโลกจะต้องเปลี่ยนไป ด้วยขยะจากอิเล็กทรอนิกส์ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี ทาง Apple เขาก็จัดเลย จะทำ iPhone 15 แต่ขอไปรีไซเคิล จริง ๆ ไม่ได้แค่ iPhone 15 Pro หรอกนะ Apple เขาเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2015 แล้ว แต่จะเน้นโปรโมทแบบชัดๆเลยก็ปีนี้แหละ จากตอนเปิดตัวจะเห็นโลโก้นี้ Apple 2030 เป้าหมายคือจะใช้กระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบบเต็มรูปแบบตอนปี 2030 ทั้งกระบวนการผลิตเป็นพลังงานสะอาดให้ได้ 100%ไม่ใช้พลาสติก การขนส่งก็จะใช้ทางรถไฟเรือแทนเครื่องบิน คือกะให้ตัวเลขในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเท่ากับศูนย์เลย ตัวที่มาเน้นๆเลยคงไม่พ้น iPhone 15 Pro กับ Pro Max คือ 1 เครื่องภายในเป็นอลูมิเนียม 2. ไส้จะใช้ทองแดง 3. แบตเตอรี่โคบอลต์ทั้งหมดนี้คือรีไซเคิลมาแล้ว 100%และนี่ยังไม่ได้พูดถึงตัวรีไซเคิลที่ทำออกมาอีกด้วยนะ แอบบอกว่าแถมสายชาร์จใหม่เป็นแบบเชือกถักด้วย ยังไงเราก็ต้องดูแนวโน้มการ Apple เขาก็ green มาเลยปีนี้ อธิบาย 1 ชั่วโมงใส่เรื่อง green ไปแล้ว 20 นาที ถือว่าใส่ใจกับตรงนี้